สวัสดีค่ะพบกับช่อง When I Want to see it เช่นเคยนะคะ ก็เดือนนี้ก็เป็นเดือนเขาเรียกว่าอะไรเดือนเมษาเป็นเดือนแห่งเทศกาลที่หลายหลายท่าน ชื่นชอบนะคะ เป็นเทศกาลที่ นั่นแหละ และก็เป็นเทศกาลที่เหล่าศิลปินนะคะ ปล่อยเพลงออกมาเพื่อ รับช่วงเทศกาลในเดือนเมษายนนี้เยอะด้วยนะคะอ่ะโอเคหนึ่งในนั้นก็เพลงที่มีชื่อว่า Hey Hey ของน้อง MILLI นะคะ featuring กับ แม่ฮายอาภาพรนครสวรรค์นะคะ ก็อ่ะโอเค ไปฟังกันเลยดีกว่านะจ๊ะ
Put your hands up in the air. Put your hands up in the air. Hand เอา hand hand. Shake your booty, shake your ass. Shake your booty, shake your ass. Shake เอา shake shake. อาภาพรอยู่นครสวรรค์ส่วน MILLI นั้นอยู่จรัญธบุรีเฮ้เอาเฮ้เฮ้เอ้ยต่อไปนี้ขอให้ everybody say hey เอา hey hey โอ้ การคืนการคืนการคืนไอ้นั่นจระเข้เข้เอาเข้เข้
เอิงเออชะเอิงเอ้ยเอิงเออชะเอิงเอ้ยเป็นไงมาไงแล้วยังไงบ้างโตขึ้นทันควันสวยมันทันตา มีแฟนหรือยังล่ะ มีแฟนหรือยังล่ะ ถ้ายังไม่มีมาเดี๋ยวแม่จะหาให้ มองมองอยากจะได้คนนั้นจ้องจ้องอยากจะได้คนเนี้ยดูสิดูสิ MILLI อยากได้คนไหน
ที่จะมีผัวแต่ยังไม่ค่อยชัวร์ถ้าไม่ดีกว่าหนูเลิกอาจจะมัว Choice to me fan is too crazy to handle บางคนเข้ามาแรงๆบางคนเข้ามาแมนๆบางคนเข้ามาตะแคงก็จะ choose มันไม่ดี มีทั้งหนุ่มมีทั้งสาวมีทั้งดำมีทั้งขาวมีทั้งแซ่บมีทั้งยาวบางคนเงินแต่กระเป๋ามีทั้งที่ทั้ง adult โอ้แม่หาให้ me now Put your hands up in the air. Put your hands up in the air. Hand เอา hand hand เอา hand hand. Shake your booty, shake your ass. Shake your booty, shake your ass. Shake เอา shake shake เอา shake shake.
ฮายอาภาพรอยู่นครสวรรค์ส่วน MILLI นั้นอยู่จรัญธบุรี
หากใครได้ยินโปรดฟังทางนี้ Now everybody say hey เอา hey hey เอา hey hey yeah อยากมีที่รัก อยากมีที่พักใจ อยากมีที่พักไหล่อยากมีที่พักฟรี
ไม่ทำงานทำการเลยเหรอลูก
หนูชอบของฟรีค่ะคุณแม่ค่ะ อยากมีแฟนผิวคล้ำหนูไม่ชอบคนขาวชอบคนขายาว
แต่แม่ชอบคนขี้
แม่ขี้มันเหม็นนะ
ฟังก่อน
อ๋อขอโทษค่ะ
ชอบขี้เกรงใจแล้วไม่ขี้รำคาญนะไม่ขี้เกียจกันชอบขี้เป็นที
อ๋อขี้เป็นที่เป็นทางเนาะ
มันเป็นอย่างนี้ ผู้ชายดีๆ ให้เขาคอยเราด้วย อย่าคอยแทงแต่หวยคอยแต่หึง คลึงแต่
แม่เมา เบายา มายืนออนนะกระไดมายืนไอจะเจ็บเข่าตั้งแต่จันทร์จนถึงเสาร์เข้าก็เหงาทุกวันสิ
พูดจะป่วยไม่ได้เลยลูก ไม่ได้ ชวนชิปเลยนะลูกชิปเลยนะ
ไม่เคยชอบคนรวยเปลี่ยนมาชอบคนหล่อจะชอบใครดีนะอ๋อหนูชอบคนนี้
เบานะลูกนะ
Put your hands up in the air. Put your hands up in the air. Hand เอา hand hand เอา hey hey. Shake your booty, shake your ass, shake your booty, shake your ass. Shake เอา shake shake เอา shake shake.
ฮายอาภาพรอยู่นครสวรรค์ส่วน MILLI นั้นอยู่จรัญธบุรี
หากใครได้ยินโปรดฟังทางนี้ Now everybody say hey เอา hey hey เอา hey hey.
ใครมีมะกรูดมาแลกมะนาวใครมีลูกสาวมาแลกลูกเขย หนุ่มหนุ่มสาวสาวเอ้ย ยกมือมาเลย Put your hand up high.
Put your hands up in the air. Put your hands up in the air. Hand เอา hand hand เอา hand hand. Shake your booty, shake your ass, shake your booty, shake your ass. Shake เอา shake shake เอา shake shake.
ฮายอาภาพรอยู่นครสวรรค์ส่วน MILLI นั้นอยู่จรัญธบุรี
Hey เอา hey hey เอา hey hey. หากใครได้ยินโปรดฟังทางนี้ Now everybody say hey.
อืม โอเคนะคะสำหรับเพลง Hey Hey ของน้อง MILLI นะที่ได้ featuring กับ แม่ฮายอาภาพรเนาะก็เป็นเพลงหนึ่งที่ปล่อยออกมาในช่วงเดือนเทศกาล นะคะในเดือนเมษานั่นเองก็เทศกาลเกี่ยวกับ สงกรานต์นะประมาณช่วง part ประมาณนี้คือด้วยเขาเหมือน speed เร่งตัว beat ให้เร็วแล้วแบบมีความโจ๊ะแบบเพลงนี้คือพูดง่ายๆคือมันโจ๊ะมากมันโจ๊ะแล้วแบบด้วยความมันเป็นจังหวะโจ๊ะโจ๊ะมันเลยรู้สึกว่า เหมาะกับงานบวชถามว่างานสงกรานต์เนี่ยเหมาะไหมก็เป็นเพลงหนึ่งที่ การลงของเพลงอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นจังหวะที่เราสามารถแบบเต้นแบบเป็นฟรีสไตล์เราได้แต่ว่าตัวเพลงเขาบอกว่าให้ push your hands up หรือไม่ก็ shake your booty หรือ shake your ass ใช่ไหมสำหรับตัวเพลงซึ่งมันก็เป็นแบบ เหมือนเป็น guideline ว่าเพลงนี้จะต้องทำยังไงกับดนตรีอ่ะ มันเป็น guideline อยู่แล้วแต่ว่า สำหรับเราคือมันคือแบบเราเห็นภาพรถแห่เรายิ่งชอบท่อน part สุดท้ายที่ก่อนจะจบเพลงอ่ะคือแบบเฮ้ยเนี่ย มันเป็นจังหวะแบบ เฮ้ย เข้าใจไหมมันเป็นจังหวะแบบ มัน speed dance อ่ะเหมือนแบบตัวดนตรีมันเร่งให้เรา speed dance ไปพร้อมกับเพลงอ่ะ
Everybody say hey, oh hey hey, oh
ใครมีมะกรูดมาแลกมะนาวใครมีลูกสาว
คือดนตรีแบบ มันบิว อันเนี้ยเป็นดนตรีที่แบบเริ่มบิวกราฟ ความเร่งของ speed ดนตรีอ่ะเพื่อที่แบบว่าเฮ้ยเตรียมพร้อมเลยนะ you เพลงมันเริ่มเปิดฟลอร์ให้ you แบบ dance เอา dance ให้ตายอ่ะสำหรับดนตรีแบบ feel แบบ เออ
สาวสาวเอ้ย ยกมือมาเลย Put your hand up high.
Put your hands up in the air, put your hands up in the air. Hand เอา hand hand เอา hand hand. Take your booty.
คือเข้าใจไหมแบบจังหวะมันได้อะ <laughs> จังหวะมันได้มากแล้วสมมติว่าเพลงนี้เนี่ยเอาไปขึ้นแบบ performance เนาะท่อนนี้ก็จะเป็นท่อนที่คนเนี่ยจะ put your hand แล้วก็ jump jump แบบ jump แบบโดดแบบโดดจริงๆอะเพลงท่อนเนี้ยคือมันเป็นท่อนที่แบบ ความดนตรีมันเร่งแล้วแบบ คือต่อให้ตัวเนื้อหาเพลงมันจะบอกว่า put your hand shake your ass shake your body อะไรคือแบบ คือดนตรีมันแบบมันอยากให้เราแบบจำและ put your hand แบบจริงๆอ่ะคือแบบเฮ้ยเพลงนี้คือแบบกะเอาให้ตายใน part สุดท้ายมากในการเต้นนะ คือ มันบิวด้วยดนตรีที่ บิวขึ้นมา ตั้งแต่แรกก็เป็นอีกเพลงหนึ่งนะที่เหมาะกับการ ช่วงเดือนเทศกาลสามารถร้องสามารถทำเป็นเพลงแบบแนวแบบรถแห่ได้เลยอะแบบเปิดแบบ ไม่ได้เขาเรียกนะเปิด บิวคนแบบเกริ่นขึ้นมาได้แบบเพลงนี้ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่น่าสนใจ แล้วก็เราอ่ะพูดว่าแบบเพลงนี้เหมาะกับงานบวชเอองานบวชก็เหมาะนะ เพราะด้วยจังหวะของ beat ที่ drop ลงแบบ เฮ้ยอ้าวเฮ้ยเฮ้ยคือแบบ จังหวะมันเหมาะกับงานบวชเวอร์ในความรู้สึกเรานะ แล้วก็ พอในช่วงเทศกาลเพลงนี้ก็แบบถ้าทำ perform สำหรับเพลงนี้ก็เป็นเพลงหนึ่งที่แบบ dance แบบ มันมี part ให้เรา dance ได้แบบ เออทำออกมาได้ ปล่อยคนมากแบบ ปล่อยใส่ให้คนแบบกะให้ตายเลย เต้นให้ตายไปเลยใน part สุดท้ายนะที่เราพูดไปนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความคิดเห็นของเราสำหรับเพลงของน้อง MILLI Hey Hey ที่ featuring กับ แม่ฮายกับอาภาพรนะคะ ซึ่งใครมีข้อเห็นต่างสามารถคอมเมนต์บอกได้นะ และก็ต้องคอมเมนต์อย่างสุภาพและให้เกียรติศิลปินด้วยนะคะ เป็นอีกหนึ่งความคิดเห็นของเรานะ ถ้าเราพูดแบบฟุ้งเฟ้อฟุ้งเฟือยฟุ้งฟุ้งอะไรก็ มันคือความรู้สึกแบบหลังฟังครั้งแรกของเรา ฉะนั้นแล้วมันบางทีอ่ะมันอาจจะ พูดแบบ ลื่นไหลเป็นน้ำแบบไปเรื่อยอะไรเงี้ยก็ ไม่ต้อง พยายามเข้าใจเราก็ได้แต่ว่าให้เสพผลงานแทนเหมือนเสพงานศิลปินที่เขาปล่อยออกมาก็พอแล้วนะคะ อ่ะก็ถ้ามีคำหยาบก็ ขอโทษด้วยนะคะพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีค่ะ